พี่จะพาทุกคนไปดูรถซิ่งในยุค เก้าสิบ เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร
เบรก Wilwood ครับ
อ่า
โช้คเป็น Steng ครับ
เค ยี่สิบสี่ ฝาขาว แปดร้อย ม้า
แล้วคันนี้เป็นขับสี่ท่อร่วม ซี เอ็น ซี กาโซ่เมกา ลิ้นเคจูน
รถบ้าน แปดร้อย ม้าฮะ
ใครเห็นก็ว่าตาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผม ทุกคนเห็น อี พี ที่แล้วแล้วใช่ไหมที่พี่แอบแกล้งพี่เจี๊ยบที่ว่าเอา สองร้อย เอ็กซ์ มาใช่ไหมทีเนี้ย อี พี เนี้ยมันจะเป็น อี พี ต่อเนื่องเลยครับทุกคน เพราะว่าพี่จะพาทุกคนไปดูรถซิ่งในยุค เก้าสิบ เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรมีเด็กที่ไหนมันแอบเล่นอะไรอยู่แถวนี้วะ เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยนี่มึงอีกแล้วอ่ะ
ล้างรถครับ
อ๋อเด็กล้างรถเหรอ
พนักงานล้างรถ
ไอ้นี่มันรับหลายงานนั่นเหลือเกิน ไปรถคันนี้ที่เราจะพามาดูคันนี้นะครับทำแท้เหมือนซีวิกตาโตไหมแต่คันนี้มองแค่ผิวเผินเหมือนซีวิกตาโตแต่ตัวจริงมันมีอะไรเด็ดกว่านั้นครับเดี๋ยวไปเจอเจ้าของเลยดีกว่าเดี๋ยวให้เจ้าของมาแนะนำเลยเพราะว่าถ้าถามพี่พี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมเพราะพี่ไม่ใช่เจ้าของรถเชิญเจ้าของรถเลยครับผมเอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฟิล์มเป็นเจ้าของรถ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี ใช่ครับฟิล์มครับ ครับผม
Honda Civic คันนี้มันเป็น Civic อะไรนะพี่
เขาเรียก Civic Coupe เป็นตัวสองประตู
เริ่มทำความรู้จักกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้ทำอะไรลงไปบ้างเริ่มจาก body เลย
สองประตูตัวนี้สองประตู
อ๋อเออเป็นสองประตู
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีตัวสามประตูเขาจะเป็น อี เค ไนน์
อ๋อใช่ถ้าสามประตูเป็นอี
ครับผม
เค ไนน์อันนี้เป็นสองประตูเป็น
ใช่ครับ อ่าอันนี้เป็นตัววัดเราก็มีแต่ว่ามีขายน้อยครับ
อ่า ได้ body มาแล้วก็เปลี่ยน part หมดเลยเหรอพี่
ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ภายนอก
part ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหน้าตัวใหม่เก้าเก้าตัวไฟแล้วก็ไปเอาของ
อ่า
อี เค ไนน์ มาใส่
นี่คือไฟแท้
ไฟแท้ อี เค ไนน์
ไฟแท้ อี เค ไนน์ ครับเอามาใส่กันได้
ครับผมแล้วก็เอากันชนลิ้นลิ้นก็เป็นของ อี เค ไนน์ Type R
อืม
กระจังก็เป็นของ อี เค ไนน์
ตรงรุ่น
ใช่ครับ
อ่า อี เค ไนน์ ตรงรุ่นล้อ
ล้ออันนี้เป็นล้อสำรองมาใส่ไว้อยู่นู่นล้อจริงอยู่นู่น
โอ้นี่นี่ล้อที่จะ
เอามาให้เหี่ยไว้ ใช่ที่ใส่ใส่แข่งใส่
เอามาใส่ ใส่วิ่งสนาม
ใช่ครับผม
คันนี้วิ่งอ่า quarter mile พี่
วิ่ง quarter mile วิ่ง drag ครับสี่ร้อยสองเมตร
วิ่งสี่ร้อยสองเมตรอยากเห็นอยากเห็นตอนวิ่งจังเลยเดี๋ยววันไหนวิ่งเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ครับ
นะเบรก
ครับ เบรก Wilwood ครับ
อ่าจัดเบรกใหม่หมดเลยหน้าหลังระบบช่วงล่าง
เมกา ช่วงโช้คเป็น Steng ครับสี่ล้อเลย
อันนี้เป็นของอเมริกาแท้เลย
ใช่ครับใช่ครับคันนี้เราก็จะแบบจริงๆอยากให้มันเป็นโทนเมกา
สั่งสั่ง อ่า
โทนแบบแนวทางนู้นไป
เป็นแนวอเมริกาเป็นแนว Aussie ซะแบบเต็มตัวจ๋าไป
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกแดงอะไรพี่
บอกไม่ถูกเลยครับแดงสดแล้วกันแต่ว่าจะไปเทียบรุ่นอื่นก็ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันตอนทำก็บอกเขาบอกว่าขอแดงแดงสดหมดมา
อืมมันหา ขอแดงแดงสดๆมันขอมันหาเบอร์เทียบไม่ได้ก็เลยได้แดงนี้มาเฮ้ยแต่แดงนี้ดูสว่างนะ
ใช่ครับ ครับผม อ่า
ดูสว่างมากอ้าว ภายนอกภายท้ายก็ไม่มีอะไรท้ายก็แค่เป็นเดิม
ครับผมก็ไม่มีอะไรนั้นก็ ก็ไฟท้ายก็ปกติ
นี่เป็นตัว Civic
ใช่
Type R
ครับ
อันนี้เป็นสติกเกอร์
อ่าสองประตูเขาจะเรียก เอส ไอ
อ่า
ตัวสองประตูนะเห็นเขาเรียกกันว่า
อ๋อ
เอส ไอ
ถ้าเป็นรุ่นที่เขาเรียกกัน ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าดูกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรมา
ได้เลย เปิดได้เลยไว้นี้ก็ได้
เห็นเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแล้ว
อ๋อยกออกได้เลย
ตอนเปิดมาใช่ นะดึงขึ้นเลยพี่
ดึงได้เลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะดึงตรงๆ
ไม่ขึ้นอ่าอ๋ออย่างนี้เลย
โอเค ใช่
เป็นชุดคิดนี่ครับ เป็นฝาชุดคิด
ฝาของเคจูนเขาก็ทำไว้สำหรับรถโชว์แหละเวลาไปจอดโชว์ก็ถอดฝากระโปรงได้เลย
อืม อ๋อ ถอดฝาโปรงออกเลยเฮ้ยแต่เบามาก
เอาไว้ข้างในก็ได้
ก็เป็นเครื่อง Honda
Honda ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องเดิมมันน่าจะเป็น D ที่ติด body มานะ
อ่าเป็นตระกูลดีใช่ใช่
เป็นดี สิบห้า อะไรพวกนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น เค สองพันสี่เค
อ่า
ยี่สิบสี่
อันนี้คือ เค ยี่สิบสี่
เครื่องติดรถ Accord เครื่องเดิมๆสองร้อยม้าจากโรงงานตอนนี้ก็ทำเพิ่มไปก็เป็นแปดร้อยนิดๆ
จะบ้าหรือไง เค ยี่สิบสี่ฝาขาวแปดร้อยม้าไม่ใช่ฝาแดงด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเราเน้นซีซีถ้าเป็นตัวฝาแดงมันจะแค่
อ๋อ
สองพัน ซีซีแต่เราพอมาเป็นโทโบแล้วคันนี้เป็นขับสี่เราต้องการ
อ่ะฮะ
torque ที่มันเยอะเพื่อเพื่อให้มันเหมือนแบบ
โอ้คันนี้
ให้มันฉุดรถไปได้แรงๆ
ฉุดออกตัวไปให้ได้
ครับผมเราก็เลยเลือกเป็น สองพันสี่ เครื่องของ Accord แล้วก็ไปเอาเกียร์ของ ซี อาร์ วี มาเพราะ ซี อาร์ วี มันจะมีตัวขับสี่ที่เป็นเกียร์ธรรมดา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เราก็ไปถอดของ ซี อาร์ วี มาประกบ
เกียร์ต้องโมไหมครับ
คันนี้โมแล้วครับ
อ๋อโมเกียร์ซิ่งแล้ว
ใช่
ถ้าไม่งั้นมันรับแรงม้าเครื่องไม่ไหว
ลุ้นเอาลุ้นเอา
ให้ตาย
ก็มีมีคนที่ใช้เกียร์เดิมอยู่ที่วิ่งด้วยกันเนี่ยก็มีก็ลุ้นเอา
วิ่ง อ่ะฮะ อันนี้ถ้าวิ่งมันวิ่งในรุ่นอะไรนะพี่
เขาเรียก Super Four ขับสี่มันจะมีสองรุ่นก็เป็นรุ่น Street กับรุ่นซูเปอร์แต่อันนี้มันเกียร์ที่ไม่มี synchromesh แล้วเขาเรียกเกียร์ dog
อ๋อเป็นเกียร์ dog เข้า
ใช่ดึงดึงเข้าได้เลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้
อ่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไส้ในก็คือเป็นไส้ซิ่งไปแล้ว
ก็เปลี่ยนหมดครับลูกก้าน
อ่า ลูกการข้อ
cam ฝาสปริงอะไรก็เปลี่ยนหมดแล้วครับท่อร่วม ซี เอ็น ซี กาโต้เมกาลิ้นเคจูนครับ
อันนี้เป็น
blow off ครับ
blow off
blow off valve
อ่า
โบ precision
อันนี้ถ้าเทียบเบอร์นี่มันประมาณเบอร์อะไรพี่
โบมันรหัสหกแปดเจ็ดศูนย์นะครับใบหน้าหกสิบแปดมิล ใบหลังเจ็ดสิบมิล
ใบหลังเจ็ดสิบใช้ boost อยู่ที่
ตอนนี้ boost สองบาร์ครับ
boost สองบาร์
สองบาร์แปดร้อยยี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช้ boost
แต่โบมันสเปคพันร้อยถ้าถ้าสเปคตอนนี้แบบ ซื้อมามันจะเขียนว่าโบนี้สามารถ
อ่าอ่าสร้างแรงม้าได้แค่ไหน
ใช่ โบมันอยู่ที่พันร้อยแต่เครื่องเรายังไปไม่ถึง
นั้น อ๋อตอนนี้เครื่องมันมันสุดที่เครื่อง
ใช่ใช่
ถ้าถ้าจะให้สุด
เราก็ต้องทำเครื่องเพิ่มกว่านี้หน่อย
อ่าเพื่อที่ตามโบ
เพื่อที่จะ boost เพิ่มขึ้นให้มันได้แรงม้ามากขึ้น
ไปดูภายในกันดีกว่าว่ารถสนามมาภายในเขามีอะไรบ้าง Roll bar นี่ต้องมี
Roll bar ของญี่ปุ่นครับ
roll bar roll bar ของญี่ปุ่นสั่งมาแท้ใช่ไหมพี่
แล้วก็ชิ้นข้างซื้อเพิ่ม
นี่ซื้อเพิ่มแต่อันนี้คือมาจากญี่ปุ่นมาเลย
ใช่ชิ้นชิ้นดำเป็นของญี่ปุ่น
นะครับข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะเป็นรถแข่งแล้ว ก็มีแอร์ก็ยังยังมี
ก็
concept มีคอนโซล
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คอนโซลก็คอนโซลเดิมเรือนไมล์อะไรก็ยังใส่
แอร์สามแอร์สามปุ่มอ๋อมีเรือนไมล์ข้างหลังด้วยแล้วก็มีไมล์เป็นดิจิตอลข้างหน้า
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นเบรกมือเหรอพี่
ไว้ดึงกันรถไหลคือบางทีเรา misfire หรือเราเบิ้ลเนี่ย มันจะมีรถไหลบ้าง
อ๋ออ่าอันนี้กี่เกียร์พี่
สี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์
ใช่มีแค่หนึ่งสองสามสี่สี่เข้าเส้นสองร้อยห้าสิบก็หมดแล้วครับ
นี่ไงคุณ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้เป็นถัง A
ถัง A ครับมันจะมีถังใต้ท้องรถอยู่
อันนี้เป็นถัง A อ่าถังหลัก
เราก็ดูดจากถังใต้ท้องรถมาขึ้นมาถังนี้
อ่านี่ถัง
แล้วก็ปั๊มจากอันนี้ไปเข้าเครื่อง
นี่อันนี้เห็นไหมอันนี้เห็นไหม
อันนี้ลูกเฟืองท้าย
นี่เฟืองท้ายเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็นรถขับสี่นี่คือเฟืองท้ายจริงๆนะเว้ย เนี่ย แหมเห็นไหมครับ นี่เฟืองท้ายอ๋อมี arm นี่เห็นไหมเห็นแคนเพา สำหรับ Honda Civic สองประตู
ครับ
โอ้โห สุดแล้วขับสี่ด้วยไม่ค่อยมีหรอกครับในไทยอ่ะรถคันนี้ทำเองทั้งหมดเลยไหมหรือว่ามีมีอู่ที่เรา
เอาเรียกว่าทำเองเนี่ยคันนี้ทำที่บ้านผม
อ่าฮะ
ประกอบเองก็คือเครื่องให้ช่างที่ประกอบเครื่องได้ประกอบมาให้เราก็มาหย่อนเอง
อ่าฮะ อื ม อ่า
เกียร์ก็ให้เขาประกอบมาให้ให้เขาไปเรียงให้
อ่าแล้วเราก็มาประกอบ
อืมใช่ใช่ใช่แล้วเราเป็นจัดทรงอย่างอื่นเนี่ยทำเองหมดเลยท่อเราก็ต้องให้ร้านทำ
เข้าเซ็ต อ่าอ่าแต่คือ
ท่ออินเตอร์เราก็ให้ร้านทำแต่เราเป็นคนประกอบเองทั้งหมด
อ่าเราไม่ได้เราไม่ได้ขึ้นรูปเองแต่เราเอามารวมร่างเองอ่าได้เวลาแล้วครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่อะไรทำได้เราทำเอง
เดี๋ยวจะพาไปนั่งรถแปดร้อยม้ากันว่าวิ่งจะเป็นยังไงสำหรับใช้งานบนถนนแต่เราไม่ซิ่งนะเดี๋ยวเราวิ่งกันธรรมดาพอ
ได้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูไฟฟังเสียงกัน
โชคดีนะโยมพี่
รถบ้านแปดร้อยม้าฮะ
นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
โอ้โหมันดึงหัวติดเบาะเลยพี่ อ๋อเวลา เวลาเปลี่ยนเกียร์ เออ
คิดถึง คิดถึงบ้าน
แรงจริงครับ เดี๋ยวลงไปอธิบายให้ฟังตอนนี้หูเหออื้อหมดเลยมันดึงซะหูอื้อเลยอ่ะ อะ
เป็นไง
เอายาดมมาหน่อยดิ
ถึงกับขาสั้นเลยล่ะ
มูฟอ่อนบ่ได้ก็มูฟให้เท่านั้นตัว
ออกออกนี่ไม่ออกได้ไงรถโคตรแรงหนึ่งตั้งแต่ออกตัวแต่เราไม่ซิ่งนะเดี๋ยวเราวิ่งกันธรรมดาพอว่า วันนี้ได้รู้เรื่องเลยว่ารถแปดร้อยม้าเป็นยังไงหูเหอนี่ดับไปข้างแล้วเนี่ย
ครับ
คันนี้ ทำมาสำหรับเท่าที่นั่งนะพี่รู้สึกได้เลยขับง่าย
ครับ
อืมเท่าที่นั่งนะครับรู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้ขับง่าย
ขับกินกาแฟก็ขับได้
โอ้โห ขับได้ ใช่ครับที่นั่งอยู่เมื่อกี้ก็ก็ขับได้นั่งได้นั่งได้อารมณ์อารมณ์อย่างนี้แหละ
ตอนนี้อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันยังไม่ร้อนนะครับ
รู้แล้วว่าทำไมเจ้าเบนซ์มันถึงไม่ยอมไปกับเราฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับพี่ฟิล์มเจ้าของรถ Honda คันนี้ถ้าใครอยากติดต่อหรือติดตามติดตามได้ที่ไหน
ก็เฟซครับเฟซฟิล์มเอ็มพายครับผม
ไม่
ที่ร้านปกติขายอะไร ชื่อร้าน Empire Speed
ขายอะไร
อยู่ที่สายหนึ่ง ขายของแต่งรถซิ่ง แล้วก็พวกระบบน้ำมันอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ
อ๋อ อืม
ถามได้หรือว่าอยากทำขับสี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาได้แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้รับทำ
ปรึกษาได้ อ๋อยังไม่ได้รับทำทิ้งเบอร์เลยพี่เผื่อมีคนอยากปรึกษา
ได้เลยครับ ก็เบอร์ศูนย์แปดห้าครับเก้าเก้าสามสามศูนย์แปดสี่ครับ
อ่าให้โทรมาปรึกษาก่อนนะครับทุกคนยังไม่ได้รับทำไปฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับพี่ฟิล์มเจ้าของรถ
ครับ ได้ครับผม ครับ
Honda สองประตูคันนี้แม่งแรงจริงนั่งแล้วแรงจริงไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ฟิล์มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้พ่อมาให้ไว้ใช้นะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
น้ำมันเครื่องไฮโดรซินครับเป็นเกรดสังเคราะห์แท้หมื่นห้าพันโลเอาไว้ลองใช้ครับผม
อืม เฟี้ยวเลย
ลองดูลองดู
ได้เลยครับ
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่แค่ลองนั่ง อี พี นี้ไปครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย